ว่ายน้ำ กินมืออีกแล้ว จริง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 
เอ้ยยาลิน ยาลิน
ใครเรียก
ยาลินเอ้ยยาลิน ยาลินจะไปไหนเนี่ยหืม จะไปไหน หืม ยาลินจะไปไหน ท้องป่องอยู่นั่นน่ะ
อู้ อู้ จริง อ่ะถีบ อู้ กินใหญ่เลยกินอีกแล้ว อืม อืม
เด็กคนนี้มันคงจะเอาไม่อยู่ว่ะไอ้เรื่องกินมือเนี่ย
อู้
เพราะว่าเผลอเผลอมันก็ใส่ปากแล้ว
อู้ อีกินอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้าโตไปหน่อยแล้วทีนี้ จะไม่หิวท้องแห้งก็จะไม่หิวอ่ะจะดูดมืออย่างเดียว
อืม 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 อู้ อะ